โอ้นี่ดูดิ
ที่นี่หมูเริ่มต้น40ครับเนื้อ50 บาท
หมู40เนื้อ50แล้วก็จะใส่เป็นหมูตุ๋นเข้าไปด้วย
ใช่ครับหมูตุ๋นเราจะใช้เป็นใบพายกระดูกอ่อน
ใบพายกระดูกอ่อน
ครับผมก็จะมีติดกระดูกอ่อนติดมันนิดๆ
อ๋อ
สำหรับคนชอบ
ติดมันนิดๆติดมันนิดๆนี่โหน่ากินมากดูดิ
ครับ
โอ้ นี่ โอ้โหน่ากิน อร่อย ครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีพามากินก๋วยเตี๋ยวป้าดาวเดี๋ยวนี่ร้านนี้ครับก๋วยเตี๋ยวป้าดาวเดี๋ยวพาไปดูข้างใน
ได้ได้ครับ
นี่
ดี
อันนี้เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวป้าดาวพระบาทสวัสดีครับสวัสดีครับคนนี้ป้าดาวใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> เขาบอกมาที่นี่ต้องกินก๋วยเตี๋ยวคอปเตอร์เป็น signature นี่ มีหมูมีเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นที่40 บาทสวัสดีครับพี่ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
เปิด10 โมงครับ
10 โมงเช้า
10 โมงเช้าถึงประมาณบ่ายสาม
ถึงบ่ายสาม
แต่ถ้ามาก่อนก็ดีนะครับเดี๋ยวมันหมด มันจะหมดครับ
<laughs> อ๋อ ปิดบ่ายสามแล้วเปิดทุกวันไหมพี่
เปิดทุกวันครับผมทุกวันถ้าหยุดก็คือเขาเหมาไปข้างนอกนอกสถานที่ครับ
ทุกวันทุกวัน มาที่นี่ อ๋อ มีเหมานอกสถานที่
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเนื้อตุ๋นใช่ไหมพี่
อันนี้เป็นหมูครับ
อ๋อเป็นหมูตุ๋นหมูตุ๋น
ครับผม ครับผม
อ๋อ จริงเนื้อก็มีเนาะ
เนื้อก็มีครับ
เนื้อก็มีโหดูน่ากินน่ากิน นี่สั่งเป็นคอปเตอร์คอปเตอร์ก็คือ
หมูรวมทุกอย่าง
วันนี้สั่งเป็นหมี่หยกคอปเตอร์
ใช่ครับใส่ทุกหมู
จะ ใส่ทุกหมู
ใส่ทุกหมูที่มีใช่
ทุกหมูที่มี ตอนแรกคอปเตอร์ผมนึกว่าเป็นเครื่องบินไม่ใช่นะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนชื่อคอปเตอร์ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเพื่อนชื่อคอปเตอร์
แล้วเขามาสั่งคนแรก
เขามาสั่งคนแรก
ใช่ครับ
โอ้โหนี่เพิ่งรู้ที่มานะเนี่ย <laughs> โอเค
ใช่ครับผม
นี่อันนี้เป็นหมี่หยก คอปเตอร์จะใส่เป็นหมูข้างบนเนี่ยพี่มีหมู
ใช่ครับใส่ทุกหมูเลยที่มีในร้านครับผม
ทุกหมู ทุกหมูที่มีในร้าน โอ้นี่ประวัตินี่คือคอปเตอร์คือชื่อเพื่อนนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> จริงใช่ไหมดิพี่
จริงๆจริงๆครับ
เออจริงโอเคโอเค
ทุกรายการที่มาก็แจ้งอย่างนี้เลยเพราะว่าเป็นเพื่อนจริงๆเพื่อนจริง
โอเคโอเค เออ นี่เปิดมานานยังครับพี่
ๆ ยังไงดี ถ้าปีนี้น่าจะเข้าสำหรับผมเองอ่ะประมาณ15 ปีแล้วนะครับ
15 ปี
แต่คุณแม่ขายมาก่อนสัก20ก็เกือบ 40แล้วโดยประมาณโดยประมาณ
โอ้ก็เกือบ 40 ปี โอ้เก่าแก่ในพระบาท
โดยประมาณครับ
โดยประมาณโดยประมาณ
<laughs>
<laughs> ตรงนี้เขาเรียกว่าวัดพระบาทใช่ไหมพี่ตรงนี้วัดพระบาทนะ
ใช่ครับ วัดพระบาท ทางเข้าป่าช้าตะลอย
นี่ ทางเข้า
ป่าช้าตะลอยข้างในเป็น
ป่าช้าตะลอย
เป็นฌาปนสถานของวัดพระบาท
อ๋อ นี่ถ้าคอปเตอร์นี่เท่าไหร่พี่
คอปเตอร์60 บาทครับ 60
60 บาท โอ้นี่ดูดิ
ที่นี่หมูเริ่มต้น40ครับเนื้อ50 บาท
หมู40เนื้อ50แล้วก็จะใส่เป็นหมูตุ๋นเข้าไปด้วย
ใช่ครับหมูตุ๋นเราจะใช้เป็นใบพายกระดูกอ่อน
ใบพายกระดูกอ่อน
ครับผมก็จะมีติดกระดูกอ่อนติดมันนิดๆ
อ๋อ
สำหรับคนชอบ
ติดมันนิดๆติดมันนิดๆนี่โหน่ากินมากดูดิ โอ้ นี่ไปชิมชิมชิม นอกจากก๋วยเตี๋ยวข้างหน้าก็มีเป็นลูกชิ้นปิ้งมี อันนี้เขาเรียกอะไร กุ้ยช่ายใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูกัน นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรครับพี่ เนี่ย ขนมอะไร
ขนมขาหมู
ขนมขาหมู
ครับ
โอ้ จะใช้เป็น <coughs> เป็นเต้าหู้ใช่ไหมครับ
มันมีข้าวโพดเผือกถั่วดำอยู่ในอันเดียวกันนะ
อ๋อมีข้าวโพดเผือกถั่วดำ
ครับ
โอเคโอเคแล้วนอกจากนี้ก็มี ลูกชิ้นปิ้งด้วย นี่ลูกชิ้นปิ้ง ไม้ละ10 บาท ปิ้งกันสดๆข้างหน้าร้านเลย มาได้แล้วนะครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวป้าดาวอันนี้เป็นคอปเตอร์นะครับเพิ่งรู้ ที่มาของคอปเตอร์คือเป็นชื่อเพื่อนของพี่แกมาสั่งคนแรก คอปเตอร์ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูที่ใส่ทุกอย่าง ที่มีในร้านเป็นหมูลูกชิ้นหมูหมู เขาเรียกหมูอะไรก็ไม่รู้ หมูสับหมูปลาช่อ นี่ วันนี้สั่งเป็น มีหยกมาดิ มีหยก นี่น่ากินน่ากินเคยมาผมมารอบนี้น่าจะรอบที่8แล้ว ชิมน้ำซุปกัน กลมกล่อม อร่อยพริก1ช้อนส้ม1ช้อน พริก1ช้อน ส้ม1ช้อน น้ำตาลไม่ต้องน้ำปลาไม่ต้อง จะมีเป็นหมูแดงไหมเรียกว่าหมูแดงไหมไม่แน่ใจ ลูกชิ้นหมูมีหมูเปื่อยหมูเปื่อยเขาเรียกหมูเปื่อยไหม ดู ชามนี้60 บาทนะครับเนื้อก็มีนะ อร่อย ดูเดี๋ยวกินนี่กัน นี่เขาเรียกหมูบะช่อไหม หมูบะช่อไหมหมูเด้งหมูบะช่อไม่รู้ ชอบมานี่ต้องสั่งมีหยกคอปเตอร์ ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าดาวพระบาท อร่อย ดู อันนี้เป็นหมูตุ๋นหมูตุ๋นเขาเรียกหมูตุ๋นแหละ นี่ไม่แน่ใจเขาเรียกหมูอะไร น่าจะเป็นคล้ายๆหมูแดงคล้ายหมูแดง มาอีกจานครับพอดีพี่เขาบอกว่าถ้ามาที่นี่ต้องห้ามพลาดแห้งนะครับนี่เป็น <coughs> มีเหลืองอันนี้มีเหลืองแห้ง น้ำซุปน้ำซุป อร่อยอร่อย พริกหนึ่งช้อนส้มหนึ่งช้อน แห้งนี้ก็ต้องห้ามพลาดเหมือนกันนะ แล้วก็ใส่น้ำซุปไปหน่อยนึงให้มันขลุกขลิกนี่ น้ำซุปขลุกขลิก ดูดิ โหดู ดู เยอะมาก แห้งจะใส่ถั่วบดลงไปด้วย น่ากินนะดิ โอ้โห ขออนุญาต ใกล้ๆนี่ ดู มีเหลือง มีเหลืองมีเหลือง โอ้โหน่ากิน อร่อย อร่อยดูเป็นเอ็น เดี๋ยวป้าดาวพระบาท เปิดมา40กว่าปีนะ อร่อย ห้ามพลาดเลย ห้ามพลาดห้ามพลาด สั่งแห้งสั่งน้ำก็ได้ อร่อยทั้งคู่ ขออนุญาตกินก่อนโอเค ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเดี๋ยวพาไปกินของอร่อยขอบคุณมากครับ